สวัสดีค่ะทุกท่าน คลิปนี้ก็จะนำภาพสัตว์นะคะ ชนิดแรกที่คุณเห็นคืออะไรบอกนิสัยที่ตัวคุณได้แม่นยำมากเลยนะคะ ถ้าคุณมองเห็นไก่เป็นตัวแรก คุณจะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นสูง จนคนรอบข้างได้รับความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเช่นกันนะคะ คุณมักจะแสดงให้เห็นถึงความสง่างามและความเก่งกาจของตัวเอง แต่อย่าเข้าใจผิดหมายถึงอวดเก่งนะคะ เพราะความหมายจริงๆ คือคุณพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ อย่างคนที่มีมาตรตากหากละ ถ้าคุณมองเห็นม้านะคะ เป็นตัวแรก ถ้าคุณมองเห็นม้านะคะ ก็แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในตัวเองมีความรักความหลงไหลอย่างแรงกล้านะคะ มีความรักความหลงไหลอย่างแรงกล้าอะไรสักอย่างนะคะ ในสิ่งที่ คุณให้ความสนใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรสนิยมความชอบในตัวหรือแม้แต่เรื่องงานก็ตามนะคะ คุณเป็นคนที่วางตัวในสังคมได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ถ้าคุณเห็นหมาป่าเป็นตัวแรก คุณเป็นคนที่มีความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นๆได้ดีอย่างแน่นอนนะคะ นอกจากนี้คุณก็ยังเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด มีความซื่อสัตย์ต่อเพื่อนและครอบครัว ถ้าหากต้องแข่งขันในเรื่องอะไรบางอย่างคุณก็ทำออกมาได้ดีมากนะคะ เพราะคุณมีความหิวกระหายชัยชนะซ่อนอยู่ในตัวนะคะ ถ้าคุณมองเห็นปูเป็นตัวแรกนะคะ คุณมองเห็นปูเป็นตัวแรกแสดงว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างขี้อายและอ่อนไหวมาก นอกจากนี้เป็นคนที่หูตากว้างไกลชอบสังเกตและฉลาดในการบริหารการจัดการเพื่อผลประโยชน์ของตนเองและคนอื่นๆ นอกจากนี้คุณยัง รู้จักการวางตัวในสังคมได้อย่างดีนะคะ ถ้าคุณเห็นนกเหยี่ยวเป็นตัวแรกนะคะ คุณจะมีความยืดหยุ่นอยู่ในตัวในเรื่องของการงาน คุณดูเป็นคนที่มีความสามารถ มีความรับผิดชอบนะคะ รับผิดชอบภาระงานที่มีความเครียดและความกดดันสูงได้ นอกจากนี้คุณยังเป็นคนที่จริงจังกับการใช้ชีวิตเช่นกันนะคะ ถ้าคุณเห็นสุนัขเป็นตัวแรกนะคะ คุณจะเป็นคนที่ใจดีซื่อสัตย์และมีความอ่อนโยนอยู่ในตัวสูง คุณมีความสามารถที่จะทำให้คนรอบข้าง มอบความรักความเอ็นดูให้กับคุณ จากนี้คุณชอบที่จะให้บริการเอาอกเอาใจคนอื่นๆนะคะ ถ้าคุณเห็นนกพิราบเป็นตัวแรกนะคะ พื้นฐานของคุณก็จะเป็นคนที่มีความรักสงบ ความรักความสันตินะคะ รักความสันติ คุณสามารถปรับตัวได้ให้เข้ากับแวดล้อมได้ดีนะคะ เข้ากับสิ่งสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดี และคุณยังเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย ความคิดความอ่อนโยนง่าย ตามสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป นอกจากนี้คุณยังเป็นคนที่มอบความสุข ความสนุกสนานให้กับคนอื่นๆอีกด้วยนะคะ ถ้าคุณเห็นผีเสื้อเป็นตัวแรก คุณจะมีความสามารถนะคะ สามารถปรับตัวและสามารถในการจัดการอะไรต่างๆได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้คุณยัง มีด้านที่อ่อนไหวมากนะคะ และยังมีด้านที่โกรธง่ายด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าคุณมองเห็นตั๊กแตนนะคะ ตั๊กแตนตำข้าวเป็นตัวแรก คุณจะเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง และความอ่อนโยนอยู่ในตัว คุณเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด รักนะคะ คุณเป็นคนที่รักความสงบ ไม่ชอบความวุ่นวาย แต่ถ้าคุณต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่คุณไม่ชอบ คุณก็จะเรียนรู้การปรับตัวได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็ใครมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับฟังรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ